ก็สวัสดีครับวันนี้ก็ดูกันเพลินๆนะครับ ได้มาอีกหนึ่งลูกนะครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับลูกแบบนี้เลี้ยงแบบไหนเดี๋ยวจะ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับนี่ หน่อยาวประมาณฟุตกว่านะครับ ก็รากประมาณนี้ ก็จะปอกนะครับเพื่อโชว์กะลาสวยๆหน่อย ขั้นตอนการปอกก็ผมจะใช้โคนไม้สูงๆหน่อยนะครับเพื่อเวลาพลิกยอดมันจะได้ไม่หักนะครับ นี่แล้วก็เซฟรากด้วย นี่ครับเก็บมาได้แช่น้ำไว้ สองคืนนะครับ มันจะยุ่ยแล้วก็ฉีกง่ายนะครับเลยว่า เวลาเราดึง มันจะป้องกันรากไม่ขาดนะครับ โอเค มาดูกัน นี่นะครับเมื่อได้มาแล้วก็ เดี๋ยวจะมาแต่งกับหามีดเล็กๆนะครับ คมหนาๆหน่อยไม่แนะนำให้เป็นคัตเตอร์นะครับเดี๋ยวมันจะหักได้ นะครับจะใช้มีดปลายแหลมเพื่อเก็บรายละเอียดนะครับ แค่นี้นะครับ ตัดกะลาเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็จะยังไม่ทาเลกเกอร์นะครับเนื่องจากยังมีความเปียกนะครับ ถ้าลงเลกเกอร์ตอนกะลาเปียกหรือมีความชื้นนะครับก็จะทำให้เป็นฝ้านะครับ เป็นแผ่นสีขาวๆนะครับเป็นฝ้า ก็จะไม่เงาไม่สวยนะครับก็จะไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ก็จะรีบลงปลูกนะครับเรื่องจาก เดี๋ยวจะทิ้งรากไว้นานนะครับถ้าไปอยู่ขั้นตอนการทาเลกเกอร์ก็จะต้องรอให้กะลาแห้งก็เสียเวลาเดี๋ยวต้นใบจะซีดนะครับ ก็ต้องลงปลูกก่อน ค่อยทาตอน ให้รากแข็งแรงก่อนนะครับก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนหรือว่าก่อนลงกระถางจริงนะครับแล้วค่อยทาเลกเกอร์หรือจะไม่ทาก็ได้นะครับแต่ก็ต้องดูแลอย่าตากแดดอย่าโดนความร้อนนะครับ เลี้ยงไว้ที่ร่มก็ได้นะครับ ก็ไม่แนะนำให้เลี้ยงน้ำนะครับแบบนี้เดี๋ยวจะลงดินดีกว่า ดูจากความยาวนะครับนี่ก็จะไม่โชว์รากนะครับตัวนี้ รากเส้นที่ยาวทะลุกระถางก็จะ ตัดออกสักหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเมื่อลงปลูกเรียบร้อยแล้ว ก็ยังไม่เสร็จขั้นตอนนะครับยังมีอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญนะครับก็คือการกรีดนะครับ ก็เห็นหลายท่านในกลุ่มบอนไซมะพร้าวนะครับนี่ก็ลงลงปลูกเสร็จก็โชว์เลยนะครับแต่นี่เป็นขั้นตอน สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับก็คือการกรีดส่วนนี้นะครับกรีดเปิดกาบ นี่ ห้ามลืมนะครับขั้นตอนนี้สำคัญเหมือนกัน โอเค มาดูการกรีดกันนะครับต้นนี้ เริ่มจากกาบนอกก่อนนะครับ ให้ปาดบางๆนำร่องก่อนนะครับ แล้วก็ผ่าครึ่งมันจะง่ายกว่านะครับแบะออกมานะครับ ดึงแล้วก็ ค่อยๆกรีดไปนะครับ มันจะง่ายกว่าไม่โดนลำต้นนะครับ ต่อไปก็อีกกาบหนึ่ง ยกระดับมาเป็นขั้นบันไดนะครับ เราจะมาร์กไว้ก่อน มาร์กนำร่องบางๆนะครับอย่าลงมีดเยอะ ตรงนี้จะอ่อนมากเลย แล้วก็ผ่าตรงปลายตรงนี้นะครับ ฉีกออกมาเลย เมื่อถึงส่วนที่มาร์กไว้มันก็จะ นี่นะครับ ต่อไปก็ถึงใบ ใบแรกนะครับนี่เลย ลากมาจากสวนใยนี่เลยนะครับ แยกใยฝอยกับกาบออกจากกัน ลงมาไม่ต้องลึกนะครับ ก็จะเว้าไว้นี่หน่อย ไว้รองรับการนี้นะครับถ้าลงลึกเกินเดี๋ยวจะหักนะครับ เสร็จไปหนึ่งนะครับต่อไปก็อีกใบหนึ่ง นี่ครับเอาแค่สุดนะครับเอาแค่ ดึงแล้วติดนะครับติดตรงไหนก็ถ้าแน่นแล้วก็ตัดเลยนะครับอย่าให้ ถ้าแน่นแล้วอย่าฝืนดึงนะครับเดี๋ยวยอดจะหัก โอเค ส่วนนี้ยังไม่แก่เท่าไหร่นะครับยอดในก็จะ เปิดไว้สักนิดนะครับ ครึ่งเดียวพอโอเค โอเคครับก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับวิธีการทำบอนไซมะพร้าวนะครับยอด ยาวประมาณฟุตกว่านะครับก็ตกแต่งไว้ประมาณนี้นะครับ แนะนำกันง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับ นี่เลยไม่แนะนำให้เลี้ยงด้วยน้ำนะครับต้นแบบนี้ให้เลี้ยงด้วยดินแล้วก็พยายามอย่าโชว์รากนะครับไม่ว่ารากจะยาวแค่ไหนนะครับ ก็พยายามฝังให้จมก่อน กาบใบนะครับก็สำคัญมากเลยขั้นตอนนี้อย่าลืมกันนะครับให้กรีดนะครับก็อย่างที่เห็นกัน นี่นะครับกรีดไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ถ้าอยู่ในร่มนะครับ ก็ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องคลุมกะลาก็ได้นะครับ ถ้าเป็นห้องน้ำหรือมีความชื้นนะครับ แต่ถ้าเป็น วางข้างนอกนะครับ มีแดดจัดอากาศร้อนนะครับ ก็แนะนำให้หาผ้าคลุมกะลาสักหน่อยนะครับ เนื่องจากลูกนี้ยังไม่ทาเลกเกอร์นะครับ นี่ปิดไว้ประมาณนี้นะครับ ป้องกันกะลาแตก อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันให้ผ้าเปียกอยู่ตลอดนะครับ ถ้าผ้าแห้งก็ไม่มีผลนะครับ เหมือนกับไม่ได้ปิดผ้านะครับ มันก็จะแตกเหมือนเดิม กะลาจะไม่แตก เพราะความชื้นนะครับ ก็มันรดน้ำให้ มีความชื้นอยู่ตลอดนะครับ โอเค นะครับ สวยๆง่ายๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ดูกันพอเป็น แนวทางนะครับ เพลินๆสวยๆนะครับ